เรียนรู้ประสบการณ์งานพัฒนาชุมชน ในรายการ พูดจาภาษาไทบ้าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อะไรนะนี่เรียกว่าอะไรนะ
จำกันได้ไหมคะ
2 ปีผ่านไปโอ้ยยังประมาณปีกว่า
ใช่จะครบ2
อ่า
ปีละ
ใช่ใช่
หรอเหมือนนานมากเลยเหมือน3 ปี
ไม่นานไม่นานแป๊บเดียวแต่ว่าความรู้สึก
อ๋
อ๋อ
ของคนที่ห่างเหินนิดนึง
อ ห่างเหิน
ห่างเหินนิดนึง
<laughs>
<laughs> อ้าวนี่คือรายการพูดจาภาษาไทบ้านนะครับวันนี้ผมจิตตินะครับมาที่ บ้านหนองลานย่าเนาะ
จ้า
ค่ะ
ตำบลหัวหนองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นเราอยู่ที่ คาเฟ่บ้านหลังวัดที่กำลังมีชื่อเสียงมา
อืม
คนในอำเภอคนในจังหวัดรู้จักเยอะนะครับโดยเฉพาะสายคราฟต์สายที่ทำงานแบบ
ว้าว
อืม
อินดี้หน่อยใช่ไหมเออ
ดี
ผม <laughs> เนี่ยตอนนี้ผมอยู่กับน้องใบหม่อนเหมือนเดิมนะน้องใบหม่อนกับน้องอุ๊บอิ๊บ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
คือเราไม่ได้เจอกันประมาณสักปีกว่าๆเพราะเทปแรกนี่ประมาณสมัยเราเรียนฝึกงานอยู่
ใช
ตอนนั้นยังไม่มีบ้านหลังวัดเลยค่ะ
่ ใช่
เห็นไหม
ตอนนั้นยังไม่มีความคิดทำบ้านหลังวัดด้วย
ตอน
เห็นไหม
เออ
นั้นเป็นเด็กวัยรุ่น
วัยรุ่นวัยรุ่น
มาฝึกงาน
เออ
แต่นี้ก็วัยรุ่นอยู่นะ
ตอนนี้วัย
โอ้ย
เลิ่น
รุ่นเออ
<laughs> คือจริงๆครั้งแรกที่มาในฐานะที่น้องทั้งสองเนี่ยอุ๊บอิ๊บกับน้องใบหม่อนเนี่ยเป็นนักศึกษาฝึกงานจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ใช่
มาลงฝึกงานที่แก่งละวะ
อืม
ตอนนั้นเราก็มาดูว่าเขาคิดยังไงแล้วก็เป็นยังไงแล้วก็แต่ว่ามันมีช่วงที่เราถามเกี่ยวกับอนาคตด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือน้องสองบอกก็อยากจะ
อืม
อยู่ต่อทำงานที่นี่ต่อ
อืม
ถามว่ามีเป้าหมายด้วย
ตอนนั้นน้องพูดว่าอะไร
น้องอิฟเนี่ยถ้าจำได้ เอาน้องอิฟบอกว่าอยากทำเรื่องท่องเที่ยวไง
อ๋อ
ว้า
ที่เราถามว่าที่พี่ถามว่าถ้าเกิดจะมาแก่งละวะต้องทำอะไรก่อนนั่งเรือ
อ่า
อื ม
ต้องนั่งเรือก่อน จนน้องใบหม่อนบอกว่าอะไรนะอยากให้ชาวบ้านมีรายได้แล้วก็จบมาได้ประมาณปีกว่าแล้ว2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วค่ะ
แล้วก็เราทำงานเป็นยังไง มันเป็นดังที่เราคาดฝันไว้เมื่อปีกว่าๆที่ผ่านมาไหมแล้วก็
อืม
มันยังไงอ่ะมันงานมันเป็นยังไงด้วยเนาะ
อืม
ตอนนี้เราก็ จะเริ่มที่ใครดีจะเอาใครก่อน
ใบหมอน
อ่า
ใบหมอนใบหมอนใบหมอนเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นยังไง
เออปีกว่าที่ผ่านมาหรือว่า2 ปีเนี่ยก็รู้สึกว่าเราเติบโตขึ้นเยอะค่ะ
เติบโตขึ้น
เราเติบโตขึ้นมากๆจากวันนั้นคือวันนั้นเรายังไม่ได้มีความคิดเราก็คือนักศึกษาคนหนึ่งเนาะที่กำลังที่จะฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็จบมาทำงานนะคะ
อื ม ครับ อืม
ตอนนั้นที่เราบอกว่าเราจะอยู่ต่อที่นี่มันก็ยังไม่รู้ว่าเราจะอยู่ต่อหรือว่าจะ
อืม
ไปที่ไหนต่ออะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
สุดท้ายชีวิตมันก็เป็นจังหวะชีวิตอะค่ะ
อืม
ก็คือได้อยู่ที่นี่ต่อได้คิดกันว่าเออแล้วเราอยู่อะเราจะทำอะไร
อืม
เออมันก็เลยเอาความคิดที่แบบเราตั้งไว้อะกลับมาทำอย่างเช่นเรื่องท่องเที่ยวเราก็
อืม
2 ปีที่ผ่านมามันก็เติบโตขึ้นไปเยอะอะค่ะ แล้วก็เราก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง
อืม
บางอย่างมันก็เป็นเหมือนแบบใจหวัง บางอย่างเราก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาด เรียนรู้จากสิ่งที่ทำแล้วมันก็ไม่ได้เป็นไปในสิ่งที่เราคิดเสมอไป มันทำให้
อ๋อก็มีปรับอืม
นอกจากอายุเราที่มันเพิ่มขึ้น ก็คือมันก็ยังมีเรื่องของ
โอ้
เว้ย
ประสบการณ์ที่มันเข้ามาให้เราแบบว่าได้รู้สึกว่าเอ้ย
ใช่
ความคิดเรามันก็ต้องโตขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้อันนี้น่าสนใจน่า
อืม
ใช่ มัน
สนใจ
อาจารย์บอกเลยว่า2 ปีที่ผ่านมาเราเรียกตัวเองจากนักศึกษาเป็นนักเรียนรู้เลยนะ
อื
โอ
เพราะเรา
้ดี
ม
เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเลยอะ
มาก อื
อืม
เราต้องเรียนรู้กับทั้งผู้คนสถานการณ์หรือต้องรับมือกับปัญหา
ม อืม
เพราะแต่ก่อนเรามองว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีปัญหาเยอะอะแต่ว่าพอมันเข้าสู่วัยทำงานแล้วคือ
อืม อืม
โอ้ทุกที่ปัญหามันมีทางเข้าเสมอเลยอะ
คาเฟ่บ้านหลังวัดมันคือ พื้นที่กลาง ในการเติบโตทุกเรื่องราวของพวกเราเนี่ยน่าจะใช่ไหมอย่างเช่นว่ามันจะเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ด้วยในการที่จะส่งเสริมอาชีพด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นพื้นที่กลางมันเป็นคลิกอะใช่ไหมมันคลิกไหมหรือว่ามันจะต้องทำอะไรเพิ่มอีกคิดว่ามีคาเฟ่แล้วมันสามารถที่จะต่อยอดได้หลายๆเรื่อง
ใช่ค่ะ
น่าจะใช่มันน่าจะใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะก็คิดว่าเป็นพื้นที่กลางเพราะว่ามันก็เหมือนทุกคนมองเข้ามาก็คิดว่าเราเป็นแค่ร้านกาแฟแต่ถ้าสมมติคนที่อยู่มาตั้งแต่
อืม อ่าอ่าอ่า
มาเป็นลูกค้ากลุ่มแรกๆของเราเนี่ยคือเขาจะเห็นพัฒนาการของเราอยู่ว่าเราทำกาแฟทำร้านกาแฟแล้วเราเชื่อมโยงไปกับอะไรถ้าได้ติดตาม
อืม
อืม
อีเวนต์ทำงานกับเครือข่ายข้างนอก
อืมอืมอืม
เขาจะรู้ว่าเราไม่ได้ ในทุกสัมภาษณ์เราจะบอกว่าเราไม่ใช่แค่ร้านกาแฟแต่ว่าเราเป็น พื้นที่กลางในการกระจายข้อมูลข่าวสารเรื่องต่างๆส่วนมากจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
เรื่องของ
อืม
sustainable ความยั่งยืน
ครับ
ที่เราพยายามจะเป็นแต่ว่าเราอาจจะยังไม่
อืม
100% แต่เราพยายามที่จะเป็นให้ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การทำงานกับชุมชนที่เขาได้มีส่วนแบบส่วนร่วมการหารายได้ในส่วนนั้นก็เราอยากจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเหมือนทำงานกับชุมชนสุดท้ายก็เหมือนกันเหมือนเรามา
อืมอืม
เออใช
ฝึกงาน เหมื่ อนฝึกงานต่อแต่เป็นอีก mission หนึ่งที่เราต้องแบบทำให้ได้ก็คือ
อืม
อืม
มันไม่ใช่เด็กฝึกงานแต่จะทำยังไงให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้มันเกิดขึ้นในเรื่องราวต่างๆค่ะ
อืม แต่ก็สำคัญกว่านั้นก็คือว่าทางพี่โอเนี่ยให้โอกาส
อืม
ค่ะ
พื้นที่แข็งแรงอยู่แล้วระดับหนึ่ง่
ใช
แล้วก็เอาความคิดคนรุ่นใหม่เนี่ยอันนี้ชอบมากความคิดคนรุ่นใหม่เข้ามาลองทำต่อซิคิดยังไงจากที่เคยทำแบบเดิมๆอ่ะใช่
อืม ค่ะ
อืม
ไหม เออ
มันเหมือน feel เป็นอีก gen หนึ่ง
ใช่
generation หนึ่งคนกลุ่ม
อ่า
อ่ะ
ที่เข้ามาเรียนรู้ก็อีก gen หนึ่ง
ใช
บว่กกับที่มีอยู่ก็อีก gen หนึ่งมาผสานกัน
อืม
อ่า
เป็นความโชคดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นความโชคดี
แล้วก็ มองว่าด้วยการทำงานบทบาทในการทำงานชุมชนก็ต้องปรับตัวค่ะเพราะ
อืม
อืม
ปัจจุบันก็ ชุมชนก็เปลี่ยนแปลงไป เยอะเป็นชุมชนที่แบบหลวมขึ้นเราจะทำไงให้ทุกคนได้กลับมาใช้เวลาหรือใช้พื้นที่เดียวกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าร้านเราเนี่ยกลุ่มครอบครัวก็มาเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่สามารถแบบว่าให้คนในสังคมอะค่ะได้มาใช้ชีวิตแบบจริงๆอะ
อ่า ดี
ที่ไม่ได้
อืม
ดี
อยู่แค่แบบโลกออนไลน์หรือว่าแบบ
อืม
ไม่ได้แบบว่าแบบ อยู่ใช้เวลาในการทำกิจกรรมเนาะเพราะว่าเราก็มีกิจกรรมหลายๆ
อืม
อืม
อย่างทำงานศิลปะบ้างมาพูดคุยเล่นบอร์ดเกมอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้แบบว่ามีคนเข้ามาเยอะแล้วก็เราอะมองว่าร้านเราไม่ได้เติบโตเพียงแค่เราเป็นคนทำนะคะแ
อืม
อืม
ต่เรามองว่าทุกอย่างมันเป็นส่วนประกอบทำให้มันเป็นตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม ก็มันเกิดขึ้นได้เพราะมีองค์ประกอบหลายอย่างเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
ที่แบบทุกคนรู้จักเราก็ไม่ได้รู้จักเราเพียงแค่มิติเดียวเนาะเหมือนอีฟว่าไม่รู้จักแค่
ใช่
<laughs>
มิติร้านกาแฟอะร้าน
ร้านกาแฟ
เออ
กาแฟนี่ทำทั้งงานชุมชน
อืมอืม
ทำทั้งเรื่องเด็กเยาวชนทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลย
อืม
อืม
ทำให้ทุกคนแบบเหมือนรู้สึกว่าอยากเข้ามาสัมผัสอยากเข้ามาแบบเรียนรู้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น้องๆสองคนเนี้ยก็ทำในพื้นที่แก่งละวาที่ค่อนข้างใหญ่ๆเนาะใหญ่แต่ว่ามันก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะเลยที่น้องอุ๊บกับน้องใบหม่อนทำแล้วก็สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายเมื่อ2 ปีที่แล้วด้วยนะ3 ปีที่แล้วตอนเป็นเด็กฝึกงานด้วยนะอยากทำเศรษฐกิจชุมชนอยากทำท่องเที่ยว
<chuckles>
เอาวันนี้ มันเป็นยังไงบ้างได้ทำตามที่เราคิดเราฝันแล้วมันพัฒนาไปถึงไหนแล้วมันเป็นยังไงบ้างเอาเราให้ฟังก่อนเอาใครก่อน
ไม่มอน
อ้าวเอาใบหม่อนอีกแล้ว
เอา โอเคค่ะสิ่งที่เรา
อืม
หวังไว้ตอนนั้นคือเราอยากทำท่องเที่ยวชุมชนเนาะ
<laughs> อ่า
อืม
อยากทำท่องเที่ยวชุมชนให้มันเกิดเป็นเศรษฐกิจเป็นรายได้เนี่ยตอนนั้นเราก็ยังทำอยู่ในเรื่องของทำงานของสายกิจศึกษาเนาะโอบิฟก็
อ๋อ
ทำวิจัยจบเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนการมีส่วนร่วม
ครับ
ของหนูทำเรื่องของการวิจัยเรื่องของ ขี้ควายว่าจะเอามาทำไงให้มันมีมูลค่า
อ๋อ
มากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราทำจบไปแล้วก็ตอนเราจบอะเราก็แบบ
อืม
เริ่มทำร้านกาแฟก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็ทีนี้พอทำร้านกาแฟก็
อ๋อ
ยังเหงาๆอยู่สัก6 เดือนอะไรเงี้ยก็เริ่มแบบเริ่มทำอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าตอนนั้นก็เริ่มทำโครงการเนาะ
<laughs>
เปิดร้านกาแฟประมาณสัก4 เดือนมั้งก็เลยทำโครงการยังฟู้ดค่ะ
อ๋อ
อันนี้ทำกับเด็กและเยาวชนทำเรื่องความมั่นคงทางด้านอาหาร
ครับ
แล้วก็มาทำเรื่องของท่องเที่ยวเรามีรูทท่องเที่ยวมีแบบตอนนั้นเราคิดว่าเราทำโปรแกรมไปก่อนทำรูทท่องเที่ยวทำโปรแกรมทำแบบ
อืม อืม ครับ
ให้ยายๆอะค่ะฝึกทำแบบว่าเหมือนรับนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะตอนปีนั้นก็เป็นปีที่จบใหม่แล้วก็เราไฟแรงแหละตอนนั้นอะไฟมันลุกเลยเราก็แบบมีไฟเราทำงานทุกวัน
ครับ
ฝึกฝนทั้งเด็กทั้งเยาวชนทำหมดทุกทางทำทุกมิติอะไรเงี้ยจนก็มาพีคช่วงปลายปีของปี65ไหมช่วงปลายปีของปี 65ค่ะก็เป็นไปแล้วประมาณ6-7
อืม
เดือนในการที่เราทำงานทุกวันแล้วก็แบบทั้งทำคาเฟ่ทั้งทำงานเด็กทั้งทำงานท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
อืม โอ้โห
อืม
ปีนั้นแบบบูมทุกอย่างในวันที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันบูมมันดังแล้วมันแบบคนมาเยอะแล้วแต่ว่าระยะทางอะค่ะมันก็คือเรามีทั้งแบบว่าเอ้ยมันใช่ทางของเราจริงๆใช่ไหม
อ่า
ลูกค้าไม่มีเลยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราแบบจะหาลูกค้ามาจากไหนจะทำยังไงดีตอนนั้นก็ อีฟเนี่ยขนของขึ้นรถไม้ไปขายตามงานกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
งานเกษตรงานบุญบั้งไฟอะไร
สร้างแบรนด์สร้างแบรนด์ ไป
อะไรอย่างเงี้
อย่างเงี้ย
สร้างแบรนด์หน่อยนึง
ย
เพื่อให้คนรู้จักหนูเองก็ลองทดลองทำทั้งตลาดชุมชนที่
อืม
อยู่ข้างหน้าถนน
อืม
อ่า
อะไรเงี้ยไปตัดไม้ไผ่มาเป็น10-20กอ
อืม อืม
ก็ทุกวันนี้ก็รื้อถอนละมันขายไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีคนแบบตรง ไม่ได้มีคนมาซื้อแล้วก็ของมันเป็นของป่าของอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ตรงตามฤดูกาลอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้อะค่ะเรียนรู้จากสิ่งที่เราผิดพลาดอะหรือเรียนรู้จากสิ่งที่มันยังไม่ได้แบบ
อืม อืม
ยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราจะไป2 ปีที่เราทำมาเราลองทำทุกอย่างอาจารย์
อืม
คือทุกอย่างเราลองทำหมดรู้ท่องเที่ยวเองตอนแรกเป็นสเปะสปะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะรับท่องเที่ยวจากอะไรแล้วแบบคนจะมาเที่ยวเราแบบความปลอดภัยเป็นยังไงเ
อืม
โอ
ราจะ concern เรื่องไหนอะไรเงี้ย
้ เป็นมีเรื่องความปลอดภัยด้วยอืม
คือทุกอย่างมันอยู่กับเราต้องมาออกแบบและวางแผนเยอะมาก
ครับ
เราก็เลยมองว่าเราต้องบริหารความเสี่ยงบริหาร
อืมใช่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 
ความแบบอันตรายต่างๆอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งคาเฟ่เองก็ต้องมาบริหารว่าเราจะทำยังไงให้เราอยู่ได้และอยู่รอดตอนนั้นอะ
อืม อืม
อืมแล้ว
6 เดือนเราไม่มี รายได้
ไอ้สิ่งที่เราคิดเรื่องเมื่อกี้เรื่องความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยเรื่องความอยู่รอดเนี่ยเราไปศึกษาไปอะไรเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรมาจากไหนไหมหรือว่าเราอาศัยประสบการณ์ที่เราเจอ
สถานการณ์จริง
สถานการณ์จริงค่ะจากที่เราลง
ค่ะ
อืม
เนี่ยเราก็สังเกตว่า
โอ้เรียนรู้เรื่องจริงเลยอืม
ใช่ค่ะเรียนรู้เลยว่าจากที่เราสังเกตเราคือแบบตรงนี้มันดูอันตรายนะตรงนี้กิจกรรมมันยังดูแบบน่าเบื่อไปหน่อย
อ๋
อืม
มันยังไม่ตื่นเต้นเลยลูกค้ามาแล้วแบบมาเที่ยวแล้วแบบนอกจาก
อ อืม
วิถีชุมชนแล้วเขาอยากดูอะไรอีก
อืม
แล้ววิถีชุมชนแล้วสนุกได้ยังไงอีกอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ว่ามาเที่ยวมาดูแก่งแล้วว่าอ่ะก็มีน้ำมีปลาที่ไหน
อ่า
อืม
ก็มีแต่เราจะทำให้ยังไงแบบกิจกรรมเสริมแบบเวิร์กช็อปทำปลาร้าไหม
อืม
ห่อข้าวต้มไหม
อ๋อ
อืม
ทุบดอกไม้ไหมอะไรเงี้ยหรือแบบเราจะเชื่อมโยงเรื่องราวยังไงไปดูสินไซที่วัดสนวนอะไปดูกำแพงวาดรูปเฉยๆแล้วยังไงเราก็ต้องเอามาคิดต่อใช่
อืมอืม มันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
แล้วแบบเขาจะอินไหมอะไรเงี้ยทางงานทางด้านสังคมหรืองานชุมชนอะเราไม่ได้ใช้แค่กายภาพในการทำงานเนาะ
อืม
อืม
เราต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์และ
ใช่ใช่
อืมอืม
โอ้โห
เรื่องของความรู้สึกอารมณ์เข้ามาในการทำงานเยอะเราก็เลยรู้สึกว่าบางทีอะอะไรที่มันทำแล้วดีแหละแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงวิถีหรือการเป็นอยู่มันก็ทำให้มันขัดต่อความรู้สึกอะไรเงี้ยเราก็เลยมอง
อืม โอ้ มัน
อืม
ว่า มันงานพัฒนาเองมันก็ต้องคำนึงรอบด้านมันไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ใช้แค่ด้านใดด้านหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ก็จริงค่ะ
แต่คราวนี้พี่กลับมองว่าคาเฟ่มันคือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจด้วยซ้ำที่ทำให้เราสามารถที่เอาบทเรียนตรงนี้ในการจัดการคาเฟ่เนี่ยไปใช้ในกับกลุ่มในชุมชนในคนอื่นได้แล้วก็จะมองตลาดออกมากขึ้นไ
อืม ค่ะ
อืม
ปขายแล้วใช่ไหมไปทุกที่อ่ะว่าเป็นยังไง
อืม
อืม
มันไม่ใช่ละ
อืม
เพราะคือ มันเป็นกระแสอะพอเรามาตอบสรุปหลังก็คือว่าเฮ้ยมันต้องมีที่ยึดโยงอ่ะต้องอยู่ได้ตรงไหนตรงหนึ่ง
อืม
และตรงนั้นแหละมันจะกลายเป็น ตัวที่จะตอบโจทย์ทุกเรื่อง
อืมอืม
เวลามีปัญหาแล้วก็กลับมาที่นี่
อืม
มาคุยกันที่นี่
อะไรอย่างนั้น
ใช่ไหม
เราก็รู้สึกดีใจทุกครั้งที่เรามีคนที่น่ารักรายล้อม
อ่
ใช่ใช่
น่ารายล้อมมากๆแบบว่าคือ
า
นี่ไง
เรารู้สึกว่าเราได้เติบโตการเติบโตของเราอะค่ะมันอยู่กับ รายล้อมด้วยผู้คนที่มันน่ารักมากๆแบบ
อืมอืม
พี่ๆเพื่อนๆหรือแบบ
อืม
คนที่เพิ่งรู้จักกันอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออทุกครั้งเราไปแล้วเราแบบ ก็เหมือนที่เราบอกว่าอะไรนะเราน่ารักกับเขาอะเขาก็จะน่ารักกับเรา
ใช่
ถูกต้องถูก
เสมออะไรเงี้ยเออ
ใช่
ต้องถูกต้อง
เราก็จริงใจอะไรเงี้ย
สังคมเราอยู่ในสังคมน่ารักไงคะคนก็
เออ
อืม
จะเป็นประมาณเดียวกันกับเราเราก็พยายามเอาตัวเราเนี่ยไปอยู่ในแวดวงนั้นๆเรียนรู้ในสิ่งนั้นๆแต่ว่า
อ่า
อืม
มีแต่คนเอ็นดูก็ดีแล้วค่ะเหมือนอาจารย์ต้นเนี่ย
ใช่
แต่ไม่อยากพูดว่าอะไรเราโชคดีแต่หมายความว่าตัวเราเองสองคนด้วยที่
ทำให้มันเกิดโชค
ใช่ใช่ตัวเราเองด้วยที่เป็นคนที่แบบว่า
เออ
เขาเรียกว่า ถ้าแบบพูดแบบมารยาทบอกมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอ่ะ
อ่
อ่า
คือพร้อมที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนได้ทุกคนอันไหน
า
อืม
ที่มันไม่ใช่เราก็ค่อยๆถอยออกมา
ค่ะ
จากไหนที่มันใช่เราก็เดินหน้าต่อถูกไหม
อืมอืม
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าปฏิเสธก่อนไม่ใช่เรา
เออใช่
อืม
พร้อมจะเรียนรู้ไง ที่มันต้องใช้ความเป็น ตัวเองนะตัวตนเราเข้าไปสัมผัสเนาะ
ค่ะ อืม
น่าสนใจนะครับวันนี้เรา อากาศก็ดีด้วยฝนตก
ได้ยินในกล้องได้ยินเสียงฝนไหม
<chuckles>
อ่า
อาจจะได้ยิน
น่าจะได้ยินเสียงฝนปะแปะปอกแปะก็หลังคาสังกะสีครับ
เออ นี่อยู่ที่เดิมไหมคะศาลาน้อยเหมือนเดิม
สาระน้อยเหมือนเดิม
เออ
<laughs> ใช่ที่เดิมด้วยเมื่อจะ2 ปีแล้วเนี่ยเราก็มาคุยกันที่นี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือรายการพูดจาภาษาไทบ้านนะครับวันนี้ก็ได้รับรู้แล้วก็ได้สื่อสารเรื่องราวของน้องๆน้องใบหม่อนกับน้องอุ๊บอิ๊บ หลังจาก2 ปี3 ปีผ่านไปแล้วเนี่ย เห็นพัฒนาการขึ้นเยอะเลยเด็กๆ2คนนี้ แล้วก็คิดว่าไม่มีจ้าจะมีแค่2คนนี้เนาะแต่จะมองว่าจะมีเด็กอีกหลายๆคนที่
อืม
ใช
เป็นอย่างนี้เนาะกำลังค้นหาตัวเองก็แล้วแต่หรือว่ากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
่ อืม
ที่กำลังที่จะพัฒนาตัวเอง อันนี้เป็นแค่เคสเล็กๆนะครับ ที่จะเป็นตัวอย่างในแนวคิดด้วย
ค่ะ
แล้ววิธีการการทำลงมือทำจริงแล้วก็ ฝืนต่อสู้กับมันนิดนึง
อืม
ถ้ามันก้าวข้ามได้มันโอ้โหไปไกลเลยนะครับ
อืม
อย่างไรวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องทั้งสองคนนะคร
ขอบคุณ
ขอั
บ
ค่
บคุณค
โอ้เดี๋ยวมัน่
ะฮะ
ะ
มีนี่มีน้ำอะไรนะ
ว้าว
อันนี้นะคะ
โฆษณาหน่อยโฆษณาหน่อย
น้ำอะไรเนี่ยอันนี้ธุรกิจของน้องใบหม่อนนะคะเนี่ย
<chuckles> product นะคะจากคาร์บโซดาจากผลไม้อีสานค่ะฝากด้วยนะคะบักคักค่ะ
บักคักสโกอินเตอร์ค่ะ
ใช่
อัน มันมาจากไหนยังไง
เออ
ก็บักคักนะคะเป็นแนวคิดที่ว่าอยากเอาผลไม้ของอีสานหรือผลไม้ของไทยเนี่ยมาทำแปรรูปให้แบบเป็นเครื่อง
บักคัก อืม
อืม
ดื่มอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
แล้วก็ทำจากผลไม้สดไม่แต่งเติมกลิ่นสีรสอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ อันนี้เป็น
เป็นการเพิ่มมูลค่าเออใช่
อันนี้ก็เป็นงานส่งเสริมชาวบ้านอย่างหนึ่งนะครับ
จริงจริงค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ที่เอาวัตถุดิบในท้องถิ่นเนี่ยเอามาทำให้การแปรรูปเนาะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่งเสริมก็ได้นะครับบักคัก
เย
ว้าว
้
<laughs> แล้วพบกันใหม่นะครับรายการพูดจาภาษาไทบ้านวันนี้ผมน้องใบหม่อนน้องอุ๊บอิ๊บลาไปก่อนนะครั
สวัสดีค่ะ
บ เรียนรู้ประสบการณ์งานพัฒนาชุมชน ในรายการ พูดจาภาษาไทบ้าน